ผู้ผลิตหน้าจอแสดงผลให้กับทั้ง Apple แล้วก็ Samsung ตอนนี้มีแผนที่จะย้ายฐานการผลิตนี้ออกมาจากจีนนะคุณผู้ชมเข้าไปที่เวียดนามค่ะด้วยงบการลงทุนมากถึง 400 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะเพื่อลดการพึ่งพาจีนเพราะอะไรเจอหลายปัญหาเลยคุณผู้ชมทั้งปัญหาโควิด -19 ที่ยังคงเรื้อรังอยู่ที่จีนนะคะรวมถึงสงครามทางการค้าระหว่างจีนและสหรัฐที่ยังคงไม่หยุดหย่อนเลยละค่ะนี่ก็เป็นการขยับของซัพพลายเออร์รายใหญ่จากการรายงานของสำนักข่าวต่างประเทศรอยเตอร์นะคะบอกว่าบริษัท BOETechnologyGroup ผู้ผลิตหน้าจอแสดงผลของจีนและยังเป็นซัพพลายเออร์ของ Apple และ Samsung เตรียมที่จะสร้างโรงงานแห่งใหม่ในประเทศเวียดนามโดยคาดว่าจะใช้เงินลงทุนอยู่ที่ 400 ล้านดอลลาร์ค่ะ
การสร้างโรงงานในเวียดนามครั้งนี้เป็นการยืนยันความพยายามของ Apple ผู้ผลิต iPhone จากสหรัฐและ FoxconnKinh ผู้ประกอบอุปกรณ์จากไต้หวันค่ะ ลดการพึ่งพาจีนจากความตึงเครียดทางการค้าและภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างจีนกับสหรัฐ แล้วก็เรื่องของปัญหาติดขัดนะด้านการผลิตจากการควบคุมโรคโควิด -19 ของจีน
ค่ะ
กระทบหนักจริงเนาะช่วงที่ผ่านมา โดย BOE กำลังเจรจาเช่าที่ดินในพื้นที่ทางภาคเหนือของเวียดนามเพื่อสร้างโรงงานแห่งใหม่นะคะเสริมกับโรงงานอีกแห่งทางตอนใต้ของเวียดนาม ที่จัดหาหน้าจอโทรทัศน์ให้กับ Samsung และ LG Electronics ของเกาหลีใต้เป็นส่วนใหญ่ทั้งนี้ภาคเหนือของเวียดนามก็จะกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ กล้องถ่ายรูป รวมไปถึงสินค้าเรือธงจาก Apple และ Samsung ในรอบหลายปี ที่มีโรงงานเข้ามาตั้งในพื้นที่ต่อเนื่องจริงๆไม่เรียกว่าเนื้อหอมและจะเรียกว่าอะไรดีแอมมี่คุณผู้ชม
ค่ะ โอ้โห เวียด ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะจะได้ไม่พลาดการรับชมทุกรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ